อุ้ย อยู่เฉยนะ
เห็นไหมพี่ต้นตัดผมเก่ง
อุ้ย อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องมิซอนจะทำอะไรคะเนี่ย
ตัดผม
โอ้ตัดผมตรงไหนคะหน้าม้าเลยเพราะ
โอ้โห
อ๋อตัดหน้าม้า
ทำไมต้องตัดด้วยวันนี้ทำไม
มันยาวเกินหรือเปล่า
มันยาวเกินใช่ไหม
แต่แม่กำลังบูลลี่มันบูลมันชอบ
ไม่ ได้บูลลี่
ว้าย
มาเดี๋ยวคุณแม่จะเริ่มตัดน้องซอนต้องอยู่นิ่งๆนะคะเพราะว่าแม่ไม่อยากให้
ต้องอยู่นิ่งที่สุดแหละ
ผม ใช่แม่ไม่อยากให้ผมมันจิ้มลูกตาน้องอย่าน้องเป็นเด็กตาเหล่ โอเค
เดี๋ยวน้องต้องไปพร้อมกับเจ้าเต่า
ใช่พี่ฝ้ายว่าให้ตัดถึงไหนดีอะน้องซันเงยหน้าสิตัดถึงไหนดีเนี่ยดูสิมันทิ่มตาบนคิ้วตรงนี้นะ
บนคิ้ว บนคิ้ว
อ่าใช่เอาคิ้วไว้ไหม เอาคิ้วเอาคิ้วไว้ไหม
ไม่
ไม่เอาคิ้วด้วย
เอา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 
เอาเอา
โอเคงั้นเราเริ่มตัดกันเลยนะ มาค่ะ เหมะเข้าไป โอเคให้มันเปียกอยู่เอาเงยหน้าสิคะเงยเงยเงยเนี่ยพอ
พี่ตอนจะตัดผม
พอผมเปียกแล้วเนี่ย
อืมฮึพอ
พอผมเปียกเสร็จปุ๊บเงยหน้าเลยน้องซันอย่าทำหน้าหยีอย่ามองคิ้วไม่ออก เอานะหนึ่งสอง อุ้ย อยู่เฉยนะ
เห็นไหมพี่ต้นตัดผมเก่ง
อุ้ย อุ้ย อย่าพึ่ง มันเบี้ยววะ เดี๋ยวเงยหน้าก่อน ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวทีละนิดนึงน้องซอนเงยหน้าก่อน
ได้ได้ไหมพี่
ต้องตัดทีละนิด
โป โปโยโปโยโปโย โปโย โย
ปีโป้หล่น
เอานะ โอเค
อืม
โอ้โห แหว่ง <laughs> เอาใหม่
โอ้โห พี่ตอนตัดผมสวยไหมคะ
สวยไหม
เสียเยี่ยมไหมเยี่ยมไหม เยี่ยมไหมไหนทำเยี่ยมเร็ว
จะเข้าเลย ไม่ฉีด ไม่เคยฉีดด้วย ไม่เคยฉีดด้วย
น้องฉีดเมื่อกี้ไงไม่เป็นไร อันนี้มันเป็นแบบสูตรธรรมชาติไหนดูสิ ต้องสั้นกว่านี้อีกไหมเนี่ย เอามือนี่เอาให้พี่ฝ้าย เงยหน้าอีกนิดนึง
ไหนดูสิคะ มานั่งข้างพี่ไหนน้องซอนโชว์ให้เพื่อนๆดูเร็ว
นั่งข้าง ช่วยดูหน่อยช่วยเพื่อนๆดูหน่อย
โอ้ น่ารัก
แต่อย่ารอตอนผมแห้งอีกทีนึงนะเดี๋ยวมาดูตอนผมน้องซอนแห้งนะคะ
ขอเอเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าให้ทำเพลงจากเสียงของลิซ่าแบล็คพิงค์
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่น่ารักหรอคะ
น่ารักก่อนอื่นก็ตัดคำว่าหนู
หนู
แล้วก็เรียงใหม่นะครับ
หนู
พอเรียงใหม่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
หนู